เปลี่ยนสิ่งนี้เรียกทรัพย์ทันทีค่ะ การเปลี่ยนสิ่งนี้ทำให้ชีวิตการเงินของคริปดีขึ้น การคงอยู่ในบัญชีดีขึ้น การไหลมา การไหลเวียนของทรัพย์ดีขึ้น คือเริ่มจากการเปลี่ยนจากเลขมงคลพาปังเฉพาะบุคคลล่ะ แล้วมาดูผลลัพธ์ที่คริปเปลี่ยนให้ลูกค้ามากมายนะคะ รีวิวขึ้นได้เลยค่ะ สิ่งนี้จะอาศัยพลังงานด้านตัวเลข อาศัยด้านโหราศาสตร์ที่มีผลต่อชีวิตเรามากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ในรูปแบบของเลขมงคล หก หลักค่ะ เบอร์โทรหรือแม้แต่การต่อชื่อ LINE นะ คุณสามารถใช้เลขกลุ่มนี้กับอะไรได้บ้างคะ แอป Banking ค่ะ แม้แต่กระทั่งชื่อบริษัทแล้วเอาเลขกลุ่มนี้ไปต่อได้หมดเลยนะ แล้วการที่เราจะได้เงินเนี่ย คุณคิดว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรคะ หนึ่งสิ่งในนั้นก็คือขึ้นอยู่กับพลังงานนะคะ คุณลองสังเกตตัวคุณก็ได้ค่ะว่า ถ้าวันไหนคุณรู้สึกอารมณ์ดี มีความสุข เงินจะไหลเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆสบายๆ แต่ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าหัวร้อน หรือแม้แต่กระทั่งโพสต์ขายแล้วแบบอารมณ์ไม่ดีอ่ะ ตื่นมาแล้วอารมณ์ไม่ดีเลยอ่ะ นั่นแหละค่ะวันนั้นอ่ะลองสังเกตดูเลยว่าทรัพย์หรือว่าการเงินของคุณอ่ะไหลเข้ามาแบบติดขัด คือเงินไม่เข้าแบบ smooth เลยนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับของศาสตร์ตัวเลขนะ ออกแบบเลขมงคลพาปังเฉพาะคุณค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถเรียกทรัพย์ได้ง่ายขึ้น แต่คุณเคยเป็นหนึ่งคนที่เก็บเงินไม่อยู่ไหมคะ หรือมีสมุดบัญชี แต่ไม่มีเงินนะ รอแค่เงินเดือนอย่างเดียว ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นบอกได้เลยค่ะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ของความเชื่อ ตัวเลขเป็นด้านของสถิติ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเลขมงคลเฉพาะคุณ อย่างเช่นคนที่ใช้กลุ่มเลข เจ็ดแปดเก้า คุณจะเห็นเขาเลยว่าเขาจะมีชีวิตที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตในทางของสถิตินะ แต่การออกแบบนะคะ เบอร์โทรกับเลขมงคลพาปังเฉพาะบุคคลเนี่ย เป็นการออกแบบที่ต่างกันอยู่ในเรื่องของการเงินให้ไหลเข้ามา คีย์สำคัญในการออกแบบเลขมงคลพาปังหกหลัก คือสามตัวหน้าและสามตัวท้าย เปิดปากถุงและปิดปากถุง ไอ้เลขสามตัวหน้ามันคือการเปิดโอกาสให้เงินเข้ามา พอเมื่อเงินเข้ามาแล้วไอ้สามตัวท้ายต้องเป็นเลขที่ปิดปากถุงเพื่อที่จะไม่ให้เงิน ไหลออกนะคะ และที่สำคัญคือย้ำเลยว่าไม่ใช่แบบตัวเลขอะไรก็ได้นะ เพราะวิเป็นหนึ่งคนนะเมื่อก่อน เป็นคนที่ชอบใช้เลขแบบที่จำง่าย อาศัยในเลขของปีเกิดเอ่ย วันเกิดตัวเองเอ่ย เลขโทรศัพท์สี่ตัวท้ายอะไรเงี้ย เป็นคนที่ง่ายๆค่ะ แต่พอง่ายๆแล้วเงินมันไม่ค่อยเข้า พอมาศึกษาในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของศาสตร์พาปังต่างๆอะ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้บอกได้เลยว่ามันดีขึ้นเยอะจริงๆนะคะ เปลี่ยนจากเลขที่จำง่ายให้เป็นเลขที่ถูกต้องตามศาสตร์ แค่คุณเปลี่ยนจากหน้าจอแอปต่างๆ คุณก็จะเกิดมหัศจรรย์ในตัวคุณในเรื่องการเงินที่มันดีขึ้นค่ะ อยากให้ลองเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆ ถ้าวันนี้ทรัพย์ที่คุณมีมันไม่ได้แบบมีมากถึงที่จะเปลี่ยน ในพลังงานใหญ่ๆอย่างเบอร์โทร ให้เริ่มเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆเนี่ยค่ะ คือเลขมงคลพาปังเฉพาะคุณ ที่อาศัยการออกแบบแค่วันเกิดนะ ย้ำว่าแค่วันเกิด วันเกิดให้คุณระบุมาเลยค่ะ ว่าเกิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์ระบุมาเลย และอาชีพที่คุณทำในปัจจุบันนะคะครูอีฟออกแบบ เลขมงคลพาปังเนี่ยทุกวัน ลูกค้าก็จะกลับมารีวิวตลอดว่าดีขึ้นค่ะ มีเงินเข้ามาทุกวันค่ะ หรือล่าสุดเนี่ยนะคะ เพิ่งรับไปตอนเช้า แล้วยอดเข้าตอนบ่ายเนี่ย สี่ถึงห้าหมื่น แต่ย้ำก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนน่ะ อาจจะใช้เวลา สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่ง มันแล้วแต่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนต้องถามแน่ๆเลยว่า เอ้ย อาชีพไหนใช้ได้อะ ยกตัวอย่างข้าราชการ อัยการ ออแกไนซ์ ทหาร ตำรวจ เจ้าของกิจการ หรือแม่ค้าออนไลน์ ได้ทุกอาชีพนะทุกคน เพราะว่ากลุ่มตัวเลขเนี่ยเขาจะมีเฉพาะของอาชีพ อาชีพนั้นๆ คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าอาชีพคุณใช้เลขไหนถึงจะปัง ถ้าคุณอยากออกแบบเพจนี้ที่ตรงนี้นะคะครูอีฟสามารถออกแบบให้คุณได้เฉพาะบุคคลนะ ถ้าสนใจอยากออกแบบนะ แค่คุณตัดสินใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ทัก LINE หรือทักแชทไปได้เลยที่ LINE at momeve ห้าหกเก้า ค่ะ และถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดแชร์ล่างซ้ายรัวๆไปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ